วันนี้ณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครมีคณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันหลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้ายณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแถลงการสำนักพระราชวังและอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัดณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อาทิพลเอกชนะทัพอินทามระประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพร้อมด้วยกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและผู้บริหารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน รองศาสตราจารย์พิชัยจันมณีอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพและคณะหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาและคณะ รองศาสตราจารย์ชุติการศรีวิบูลย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและคณะ คุณกนกวรรณพันเพชรนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจและสมาชิกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ชมรมจิตอาสาอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ศาสตร์เมธีมุกดาจิราธิวัฒน์เอื้อวัฒนสกุลรองประธานกรรมการบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรไว้สามแห่งคือที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครณห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร และที่อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที